ธรรมะประจำวันเช้านี้ ขออาราธนาพระอาจารย์มหานพดล สิริวัฒโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ นำเอาธรรมะที่พระอาจารย์ให้แก่ลูกศิษย์ในทุกๆวันออกมาเผยแพร่ โดยใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยสื่อเสียงของพระอาจารย์เช่นเดิมนะครับ
หมอจัดกระดูก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ได้เดินทางลงกรุงเทพ ระหว่างทางได้แวะหาหมอคนหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชร หมอคนนี้เป็นหมอจัดกระดูกและได้รวมหลายๆศาสตร์ไว้ด้วยกัน ทั้งฝังเข็มครอบแก้ว เป็นหมอพื้นบ้านที่รักษาคนมานาน แม่ของหมอคนนี้เป็นหมอรักษาโรคร้าย เช่น โรคมะเร็ง เป็นต้น เท่าที่ฟังดูน่าจะใช้พลังจิตในการช่วยเหลือคนป่วยไข้ไม่สบาย หมอได้บอกว่าเมื่อเรารักษาใครแล้ว กรรมจะมาตกที่ผู้รักษา มีอันเป็นไปต่างๆ เช่น ป่วยไข้ไม่สบายซึ่งเป็นเช่นนี้อยู่เสมอ เป็นหมอจึงต้องมีความเสียสละร่างกายและความเจ็บไข้ไม่สบายที่อาจเกิดขึ้นมาได้ หมอที่มีจิตเมตตารักษาคนอาจจะมีการป่วยไข้ไม่สบายได้ แต่ถ้าทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ไม่หวังผลมากจนเกินไป ย่อมทำให้มีอายุยืนยาว เพราะความเสียสละนั่นเอง หมอแต่ละคนย่อมมีการรักษาที่แตกต่างกันออกไป จะเอามาตรฐานเดียวกันนั้นไม่ได้ เรานั้นควรศึกษาการรักษาโรค ให้เราเป็นหมอของตัวเอง สังเกตตนเองว่าความป่วยไข้นั้นมันเกิดจากอะไร เกิดจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง เกิดจากความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เกิดจากอารมณ์ที่เคร่งเครียด ให้เรารู้จักตัวเราเอง และแก้ไขตนเองอยู่เสมอๆ ไม่มีใครที่อยากจะป่วย แต่เมื่อป่วยขึ้นมาแล้ว ก็ต้องหาทางรักษา บางคนป่วยมาเป็นเวลานาน รักษาอย่างไรก็ไม่หาย ซึ่งเรื่องนี้อาจเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม ถ้ายังมีวิบากกรรมอยู่ ก็ต้องชดใช้ไป ถ้าวิบากกรรมเบาบางลงก็อาจจะดีขึ้นมาได้ เราต้องทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เพราะร่างกายนี้มันมีความเสื่อมสลายไปเป็นของธรรมดา ไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงไปได้เลย พระธรรมที่พระองค์ทรงค้นพบเป็นยารักษาใจได้เป็นอย่างดี คือให้เรานั้นยอมรับสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง อะไรจะเกิดจะเป็นก็ต้องยอมรับมัน ให้เรานั้นระลึกถึงความตายอยู่เสมอ อย่าประมาทต่อชีวิต คิดว่าจะมีอายุยืนยาว การที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ย่อมมีความทุกข์อย่างแน่นอน จะหาสุขใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว ชีวิตเราจึงต้องต่อสู้กับความเจ็บไข้ไม่สบาย ซึ่งไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงไปได้เลย คนเรานั้นอยากมีสุขภาพที่ดีไม่ป่วย ไข้ไม่สบาย ซึ่งเป็นยอดปรารถนาสูงสุดของชีวิต ด้วยการที่มีสติดูรู้กายและใจของตนเอง คอยแก้ไขสิ่งที่มันบกพร่องในร่างกายของเรา อาตมาไปอินเดียมาหลายครั้งมีอาการป่วย ไข้ไม่สบาย จึงมีความวิตกกังวล ว่าถ้าไปอินเดียแล้วอาจจะป่วยอีก นี่เป็นเหตุผลที่ไม่ค่อยอยากไป แต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าถ้ามีโอกาสไปอินเดีย ได้พาญาติโยมไปประพฤติปฏิบัติ เป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นการยกระดับจิตของคนนั้นให้ดีสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป คนเหล่านั้นต้องประพฤติปฏิบัติธรรม จึงสามารถรู้แจ้งแทงตลอดในสัจธรรมทั้งหลายได้ ถึงจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเพียงใดก็ตามที แต่ถ้าเรานั้นไม่ลงมือปฏิบัติ ก็ย่อมไม่สามารถที่จะค้นพบสัจธรรมความจริงเหล่านั้นได้ การไปอินเดียจึงมีความสำคัญต่อผู้ที่มีศรัทธา ให้ได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ทำให้จิตใจของตนเองนั้นเกิดความสงบระงับจากนิวรณ์ธรรมทั้งหลาย ชีวิตเราจึงจะมีความสุข ความสุขอันเกิดจากการที่เราได้รู้จักตนเอง แก้ไขตนเองให้ดียิ่งขึ้นไป มีสติกำหนดดูอยู่เสมอ ว่าพบเจอสิ่งบกพร่องหรือไม่หนอ เมื่อพบแล้ว จิตใจอย่าย่อท้อ ธรรมะเกิดก่อ รักษาตนให้พ้นภัย ศีลสมาธิปัญญาพาสดชื่น ทุกวันคืน ฝึกรู้จิตคิดแก้ไข ฝึกสติกำกับจิตตนใส่ไร้ มุ่งหวังให้ใจพ้นทุกข์สุขนิรันดร พระมหานพดลสิริวัฒโน เจ้าอาวาสสวัสดิ์พระพุทธบาทตะเมา สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด